ก่อนเลือกซื้อเนี่ยเราต้องจินตนาการก่อนเลยครับ ถึงไม้ทีแรกมาจะยังไม่มีรูปทรงเงี้ยพอเราซื้อมาแล้วเราดูที่ร้านว่ามันพอที่จะเป็นรูปทรงไหนได้
ครับ ครับ ครับ
เราก็เอากลับมาทำตาม
มาทำตามที่จินตนาการเรา
จินตนาการนะครับ ครับผมฝั่งนี้เป็นหน้าไม้ได้ก็ได้ครับ
คือพูดง่ายๆต้องเลือกไม้มาก่อน
เพราะฝั่ง หรืออาจจะเอาฝั่งหลังนี้ก็ได้นะครับ
มีสองด้าน
เพราะฝั่งนี้เป็นแผล
อ๋อฝั่งนี้ก็สวยอยู่
ครับผมได้ตอนนี้มันเลือกหน้าไม้ได้ทั้งสองฝั่งเลยครับ
สวัสดีครับคุณมดครับโอ้นะว่าเจอกันผมอยู่นี่ประจำนะไม่ต้องถามว่าเจอคุณมดบ่อยจัง
สวัสดีครับ
มาทุกวันแหละฮะที่ทำงานไม้ต้นนี้จะเป็นในลักษณะไม้แบบ รากธรรมชาติไม่ได้จัดมา
ครับ
เป็นโมกหนูลานะครับแต่เลี้ยงสุขภาพดีมากเลี้ยงได้ดีใบเขียว นะใบเขียวปัดเลยเป็นอายุเนี่ยได้แน่นอนนะคุณมดนะ
ครับผม
อายุอานามได้นะครับไม้ต้นนี้ผิวเก่าแก่แต่เป็นไม้ซื้อมาตามตลาดทั่วไป
สวนรู้จักครับ
สวนดื้อจักรนะครับเป็นไม้ที่ถือว่าสวยนะครับรากธรรมชาติสวยอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะให้คุณมดมาจัดเพิ่มเติมนะครับมาดูกันครับคุณมดครับวางแผน มันจะมีกิ่งแบบนี้เหรอฮะคุณมดฉับเลยนะครับ ฉับออกก่อนนะครับอันนี้จะเป็นกิ่งหนึ่งเหรอคุณมด
ว่าจะเอาฝั่งนี้เป็นกิ่งหนึ่งอะครับ
เป็นกิ่งหนึ่งนะเดี๋ยวพอเสร็จแล้วจะให้คุณมดอธิบายนะครับ ตอนนี้ผมให้ดูก่อน พอออกดูดีเลยครับ เริ่มจะดูดีมีสกุลแล้วนะฮะนะ โอ้โหผิวเก่าแก่มากเลย สวยอยู่ นะครับ
ต่อไปก็ฝั่งนี้เป็นกิ่งหนึ่ง แล้วฝั่งเนี้ย
ฝั่งนี้เป็นกิ่งหนึ่ง
จะเลี้ยงเป็นต้นขึ้นไป
จะเลี้ยงเป็นต้นนะครับเดี๋ยวรอจบนะครับจะอธิบายเชิญเลยครับคุณมดครับ
ครับ
นะใครมีไม้ก็มาปรับนะฮะ นะเดี๋ยวจบแล้วก็จะไม้โมกหนูลาจะเป็นลักษณะที่เป็นไม้ ผมยังไม่เจอไม้อื่นนะฮะโมกหนูลาผมดูว่าเป็นไม้ที่ สร้างค่อนข้างที่จะคลาสสิก หนึ่งผิวเปลือกจุดเด่นของเขานะครับสองใบมีลักษณะเขียวเหลืองติดด่าง นะครับตาก็เป็นตาสลับขออภัยตาคู่นะฮะสามารถสร้างได้ง่ายด้วยนะครับ รากก็สามารถจัดผิวขรุขระเนี่ยครบองค์ประกอบหมดเลยนะครับ นี่คือลักษณะของโมกหนูลา ตอนนี้กิ่งตอนก็ใครสนใจกิ่งตอนก็จองไว้นะครับบ้านมด
เผื่อไว้ก่อนครับเดี๋ยวตัดตรงนี้เลย
เดี๋ยวตัดเลยนะครับถ้าได้ไม้มาถึงมือคุณมดแล้วจะเป็นอย่างนี้เหลือแต่ตอนะครับ โอ้สวยนะครับผิวขรุขระเก่าแก่ สวยอยู่สวยอยู่ เอาละโอ้โห นะราก
จะเป็นเหมือนไม้ทรงต้นทั่วไปอะครับ
ก็เป็นไม้ตรงต้นเอี้ยวนะครับ ตัดทดซ้ายขวาหน้าหลัง เก็บหัวเขียงไปพร้อมเลยเหรอครับ
เก็บไปเลยครับอันนี้มันแผลจริง ผมไม่ค่อยมีความรู้เลยครับ
โอเคเก็บไปเลยนะครับ แล้วก็ทาแผลด้วย ทาแผลไปด้วยนะครับ ผมมาทีไรผมก็ใช้เหมือนกันครับ แต่ขากลับลืมจ่ายตังค์ทุกทีเลยครับ
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ต้องหาเขาเรียกว่าต้องหาตู้มาหยอดกระปุก เราจะได้ไม่ลืมนะครับ นี่เรื่องจริง นะครับ
เนี่ยครับเดี๋ยวอันนี้เป็นกิ่งหนึ่งครับ
ในกิ่งหนึ่งกิ่งใหญ่นี่คือกิ่งหนึ่งนะครับ
ครับผมจะต้องมาตัดทด
ต้องตัดทด
แล้วอันนี้เดี๋ยวอันนี้ผมตัดเขียงมาเผื่อไว้ก่อนแล้วก็จะเอาอันนี้ทำเป็นกิ่งสองมานี่ครับ
กิ่งสอง
แล้วตาฝั่งนี้เดี๋ยวทำเป็นต้นขึ้นไปต่อ
ตรงนี้
ยังไงตรงนี้ก็มีตาครับ
ระดับเดียวเยื้องกันนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่จะยกขึ้นนะก็จะยกขึ้นให้พ้น
เยื้องกัน อันนี้ยก มันก็สูงกว่ากันเยอะเหมือนกันนะครับอาจารย์ถ้ามองมุมเนี้ย
นะ
เดี๋ยวเราต้องเอาตั้งฉาก45ขึ้นนะครับ
ก็ ตั้งขึ้น45ให้พ้นนิดหนึ่งแล้วเข้ามาคัดกิ่งข้างบนนะ
ครับ
ก็จะสวยนะครับโอเคเลยโอ้โห สวยนะครับแบบนี้ ถ้าท่านได้ไม้มาคุณมดแนะนำแบบนี้นะครับคุณมดแนะนำเลยครับถ้าได้ไม้ในลักษณะนี้มา
ก่อนเลือกซื้อเนี่ยเราต้องจินตนาการก่อนเลยครับ ถึงไม้ทีแรกมาจะยังไม่มีรูปทรงเงี้ยพอเราซื้อมาแล้วเราดูที่ร้านว่ามันพอที่จะเป็นรูปทรงไหนได้
ครับ ครับ ครับ
เราก็เอากลับมาทำตาม
มาทำตามที่จินตนาการเรา
จินตนาการนะครับ ครับผมฝั่งนี้เป็นหน้าไม้ได้ก็ได้ครับ
คือพูดง่ายๆต้องเลือกไม้มาก่อน
เพราะฝั่ง หรืออาจจะเอาฝั่งหลังนี้ก็ได้นะครับ
มีสองด้าน
เพราะฝั่งนี้เป็นแผล
อ๋อฝั่งนี้ก็สวยอยู่
ครับผมได้ตอนนี้มันเลือกหน้าไม้ได้ทั้งสองฝั่งเลยครับ
นะครับต้องรอให้ตาระเบิดก่อน เราตัดแล้วเหมือนกระตุ้นนะฮะเพราะฉะนั้นไม้นี่ถ้าจะให้สวยจริงๆก็ต้องเล่นตั้งแต่รากเลยแต่ต้นนี้เป็นรากธรรมชาติ
ครับผม ครับ ครับ
นะครับก็ต้องจัดรากใหม่พอได้ไหมคุณมดอย่างเงี้ย
พอเบรกทดดึงแขนงเอาไปได้ครับ
เบรกดึงเอานะครับไปจัดรากเอานะครับ นะอันนี้เป็นไม้กรณีศึกษาให้กับน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่นะครับที่ไปซื้อตอนนี้เห็นตอโมกที่ไหนซื้อหมดแล้วครับ ก็เรียกว่ากระแสโมกหนูลาจริงๆนะกระแสโมกหนูลามีมูลค่าหมดแล้วมันสวยจริงๆนะคุณมดนะ
เนี่ยก็สร้างออกมาเป็นไม้ทรงต้นมาตรฐานทั่วไปเลยครับ
เนี่ยสวยเลย
คัดเอามาเลย
เนี่ยสวยแล้วครับราคานี้ก็ต่อประมาณเท่าไหร่ฮะหลักพันแน่นอน
หลักพันนะครับ
หลักหลายพันด้วย
ครับผม
นะครับในขณะนี้ก็หลายพันนะครับบอกเลยเพราะว่าอายุอานามก็พอสมควร
ครับผม
ถ้าใครเล่นมาจะเข้าใจนะครับคุณมดนะ
ครับผม
เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งครับอีกต้นหนึ่งโมกหนูลาเหมือนกัน
เอาแล้วนะ เดี๋
ยังไม่ดูรากนะครับ
ยว
ยังไม่ดูราก
ขอดูหน้านิดนึงครับจะได้เลือกหน้าไม้ถูก
ขอดูรากนะครับพิจารณาไปพร้อมกันเลยดีกว่าคุณมด นะครับเมื่อถึงคุณมดแล้วเนี่ยทรงอยู่ในหัว นะฮะรากเป็นรากธรรมชาติเหมือนกัน
ครับผม
ได้อายุ ได้แต่อายุเหมือนเอาคนแก่มาเลยครับ ได้อายุสวยอยู่ เอาละครับตอนนี้ได้แล้วเดี๋ยวทำเสร็จนะครับ ให้คุณมดลงมีดก่อนนะ พอลงแล้วนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก็แล้วกันว่าเราขึ้นทรงอย่างไรนะครับ นะโมกหนูลา ถ้าท่านจะให้คุณมดทำนั้นนะฮะให้ท่านตอนไว้ก่อนนะครับจะได้ เมื่อตอนแล้วค่อยยกมานะครับดูก่อน นะเขียงแรกครับเขียงแรก ถ้า1 2ก็สวยใช่ไหมครับแต่มันไม่มียอด นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเข้าลวดนะครับบิดขึ้นอย่างเงี้ยเอาไหมล่ะ นะครับ
จะเอาจบเร็วเหรอเอาเลยครับพี่มด
ลองเอาแบบนี้ก็บิดเลย นะครับถ้าบิดเลยก็ได้อยู่นะคุณมดนะ แต่ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับ
บิดเลยก็จะพอได้อะ
นะครับตัดเริ่มใหม่ดีกว่านะฮะมันจะได้สวย
ครับ
นะครับเอามาดูนะครับคุณมดจะ
ก็คือเนี่ยครับ
ลงมีดนะครับ
จะเอาเนี้ยเป็นกิ่งหนึ่งนะครับแต่
เป็นกิ่งหนึ่ง
เอาเนี้ยขึ้นทำเป็นต้นผมว่ามันไม่สวยอะครับ
เป็นต้น ไม่สวย
ผมก็เลยจะตัด
ตัดเลย
ทดไปก่อนเนี่ยวิธีการตัดเนี่ยครับตัดประมาณนี้พอเดี๋ยวให้เขาแตกแถวๆเนี้ย
เพื่อที่ จะให้เขาแตกนะครับ
ใช่ครับ
โอเคอันนี้ตัดทิ้งเลย เผื่อขึ้นด้วยนะครับตรงนี้นะครับอันนี้เผื่อขึ้นตรงนี้
ใช่ครับ เพราะว่าอันนี้มันงอขึ้นแล้วมันเป็นโค้งลึกไปมันไม่สวยอะครับ
ไม่สวย อันนี้ได้กิ่งหนึ่งแล้วก็โอเคแล้วนะครับคุณวนะ ถือว่าสวยนะครับให้เยื้องกันหน่อย เนี่ยครับเป็นได้ไม้ในไม้เวลาเราซื้อไม้จากตลาดมานะครับ พอมาเราต้องมาเริ่มต้นใหม่แต่ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าเรา ขึ้นใหม่แล้วให้สวยให้ถูกต้องนะครับได้มาตรฐานดีกว่า
เนี่ยนะครับเดี๋ยวพอกิ่งเนี้ยพอโตได้ขนาดเรามาตัดทดตรงนี้เลยเนี่ยเราจะเล่นตาคู่นี้ทำแขนง
ขนาดคุณมดนี่
ให้โตกว่านี้สักหน่อยครับ
ให้โตประมาณ1 ใน 3ของต้น
ครับผม
ไม่ต้องถึงครึ่งนะ
ครับผมไม่ต้องถึงแล้วครับเพราะเราเลี้ยงเดี๋ยวมันจะโตขึ้นอีกครับ
เราเลี้ยงมันจะโตขึ้นเพราะว่า
ครับ
อีกสักหน่อยสักหน่อยนั้นบางทีไม่เข้าใจก็
ตาพอดีเลยครับเนี่ยคู่เนี้ย
ตามันมีเลยพอดีคู่หนึ่งซ้ายขวา
ครับผม
คัดตาไว้เลยนะครับโอเค นะวันนี้ให้เสนอ2ต่อนะครับขอบคุณคุณมดมากครับ